ครับสวัสดีครับผมเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุกวันจันทร์วันศุกร์ครับตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นครับถึง 6 โมงเย็นแล้วก็จะมีรีรันตอนกลางคืน 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะฮะท่านสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยแล้วก็ทางสัญญาณจานดาวเทียมและทั่วโลกนะฮะหรือเข้าในเว็บไซต์พระดัง .com ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับท่านอยากจะทราบเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังหรือเรื่องของพิธีกรรมต่างๆนะท่านพิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระเข้าไปใน YouTube หรือในแฟนเพจนะฮะท่านก็จะทราบเรื่องราวต่างๆนะฮะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเหรียญเจ้าสัวสี่รุ่นสร้างเขื่อนซึ่งจัดสร้างโดยวัดกลางบางแก้วครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะซึ่งจะประกอบพิธีเททองครับรอนำฤกษ์นะฮะในเดือน ในวันที่ 18 ตุลาคมนะฮะในวันอังคารที่ 18 ตุลาคมนะวัดกลางบางแก้วนี่ต้องถือว่าเป็นวัดที่มีพระเกจิอาจารย์ดังตำนานเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะตั้งแต่หลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วที่เป็นผู้ที่เปิดตำนานการสร้างยาวาสนาจินดามณียาช่วยชีวิตยาฟื้นชีวิตแล้วก็พระสะดุ้งกลับนะฮะร้ายกลับกลายเป็นดีมีประวัติตำนานเยอะแยะแล้วก็เบี้ยแก้แก้ทุกอย่างนะฮะจากหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วถือว่าเป็นอมตะเถระเป็นเทพเจ้าของลุ่มน้ำนครชัยศรีมาถึงหลวงปู่เพิ่มนะฮะท่านก็เป็นศิษย์พุทธคมศิษย์เอกของหลวงปู่บุญนะฮะก็สืบสานตำนานการสร้างวัตถุมงคลการสร้างยาวาสนาจินดามณีเรื่องของอักขระเวทมนต์คาถานะฮะจากหลวงพ่อเพิ่มก็มาสู่ถึงหลวงปู่เจือปู่เจือปิยศรีโลท่านก็ละสังขารไปแล้วทั้ง3องค์นะฮะครับทางวัดกลางบางแก้วโดยท่านเจ้าวาดท่านพระครูสถิตบุญญเขตนะฮะหรือพระอาจารย์ช่วยเนี่ยครับก็สืบสานตำนานอันนี้ก็ได้รวบรวมมาชนวนมวลสารแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลเนี่ยก็จะประกอบพิธีเททองรอนำฤกษ์เหรียญเจ้าสัวสี่เพื่อวัตถุประสงค์นะฮะหาเงินรายได้สร้างเขื่อนจึงเป็นที่มาของเหรียญเจ้าสัวสี่รุ่นสร้างเขื่อนนะในวันอังคารที่ 18 ตุลาคมก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะ 5:59 น.นะฮะณมณฑลพิธีที่วัดกลางบางแก้วครับก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ดังๆนะฮะครับจะมีผ้ายันต์นะฮะผ้ายันต์นี้ต้องใช้คำว่าสุดยอดสุดๆเลยนะฮะผ้ายันต์นี้ครับก็ล้อมรอบด้วยพระคาถาชินบัญชร ครับแล้วตรงกลางก็จะเป็นหลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดกลางบางแก้วก็จะมียันเกี่ยวข้องกับโยงใยกับหลวงพ่อบุญหมดเลยนะฮะไม่ว่าเกาะเพชรหรือจะเป็นยันดวงประทีปนะฮะหรือจะเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่เพิ่มหรือจะเป็นยันพญาเต่าเรือนหรือจะ เป็นยันพิชัยสงครามนะฮะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่บุญกับวัดกลางบางแก้วทั้งหมดนะฮะผ้ายันต์ทั้งหมดนี้ครับจะมีกาของวัดกลางบางแก้วแล้วก็จะมีหมายเลขแล้วก็เปิดให้ทุกท่านได้จองนะฮะโทรศัพท์ไปจองเลยนะ ผืนละ300 บาทครับมีจำนวนจำกัดจำนวน 9,999 ผืนนะฮะครับก็จะประกอบพิธี ปลุกเสกตอนเททองหล่อนำฤกษ์ในวันที่ 18 ตุลาแล้วก็จะพิธีมหาพุทธาภิเษกภายในพระอุโบสถวัดกลางบางแก้วโดยพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์เนี่ยดังทั่วประเทศร้อยรูปนะฮะก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะครับเหรียญเจ้าสัวนี้ครับก็จะมีศิษยานุศิษย์และประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศได้จองกันไปค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะฮะครับนี่คือผ้ายันต์สีน้ำเงินเป็นสีของเขาเรียกว่าเขียวเกี่ยวทรัพย์น้ำเงินรับทรัพย์มีแล้วท่านจะรับทรัพย์และเป็นสีของ เขาเรียกว่าจักรพรรดินะฮะสีน้ำเงินนะฮะครับสวยงามมากนะฮะครับก็โทรศัพท์สอบถามไปเลยนี่คือเบอร์ของวัดกลางบางแก้วอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมหรือท่านจะไปจองที่วัดก็ได้นะฮะผืนละ300 บาทนะฮะมีโค้ดมีกาวัดมีหมายเลขนี่คือสีแดงสีของพระอาทิตย์ ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเวลากลางวันเรื่องของยศตำแหน่งหน้าที่การงานความมั่งคั่งความร่ำรวยนะฮะจึงมีคำหนึ่งที่เป็นอมตะวาจาที่คนจีนชอบพูดว่าจะยากดีมีจนต้องแดงเอาไว้ก่อนนะฮะคืออันนี้เลยนะครับสวยงามมากนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านสีละ9,099 ผืนนะฮะครับก็มีกาวัดแล้วก็มีหมายเลขทุกผืนเลยนะฮะครับก็ผมคิดว่า มาถึงวันนี้นี่เหลือจำนวนนี่ไม่เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าจะมีศิษยานุศิษย์แล้วก็ผู้ที่เคารพนับถือแล้วที่เก็บเรื่องราวของหลวงปู่บุญที่นำพระหลวงปู่บุญไปใช้แล้วประสบผลนะฮะแล้วพระหลวงปู่บุญแต่ละองค์มาปัจจุบันหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มพระเจือนี่แพงหมดเลยนะฮะครับอันนี้คือสร้างขึ้นใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้นำเอายันของหลวงบุญเอามาลงในผ้ายันต์และล้อมรอบด้วยพระคาถาชินบัญชรนะฮะครับมีแล้วท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานานับประการนะฮะแล้วก็จะอุดมพรั่งพร้อมไปด้วยราบผลพูนทวีมั่งมีสีสุขนะฮะทำอะไรก็จะรวยรวยเฮงเฮงแบบไม่มีเหตุผลเลยนะฮะครับผ้ายันต์นี้นำเอาไปติดไว้ที่หลังโต๊ะทำงานหรือหน้าห้องทำงานหรือจะไปติดไว้ที่หน้าบ้าน ที่ตรงกับพวกต้นไม้ใหญ่เสาไฟฟ้าใหญ่หรือทางสามแพร่งเพื่อจะผลักดันสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปนะฮะแล้วก็ดูดซึมดูดซับเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาสู่บ้านเราตัวเรานะฮะนี่คือสีแดงนะฮะครับทั้งหมดมี4สีมีครับนี่คือความหมายของยันครับท่านอ่านดูนะฮะความหมายของยันนะฮะครับก็จะมียัน8ทิศเป็นยันของหลวงพ่อบุญหมดเลยนะฮะแล้วก็ล้อมรอบด้วยพระคาถาชินบัญชรนะฮะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดของมหายันยันเกาะเพชรนะฮะยันจักรพรรดินะฮะยันเขาเรียกว่าปทุมจักรที่ว่าหลวงพ่อบุญใส่ไว้ในกระถางธูปนะฮะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลก็จะบรายหายสิ้นนะฮะครับแล้วก็ยัน เรียกว่ายันต่างๆนะฮะครับก็ที่หลวงบุญท่านได้ทำไว้นี่เราให้ดูให้ท่านได้ดูนะฮะครับเราก็มียัน8ทิศจะดูแลปกป้องคุ้มครองทั้ง8ทิศจะเป็นยันพญาเต่าเรือนจะเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่เพิ่มนะฮะครับแล้วก็ข้างตรงกลางของยันนะฮะอันนั้นก็จะมีเขาเรียกว่า เจ้าสัวกลางบางแก้วก็คือเจ้าสัวกลางบางแก้วเลยไม่ใช่ว่ากลางบางแก้วนะฮะแถวที่อยู่กลางบางแก้วนะฮะครับเปิดให้ทุกท่านได้สั่งจองตัวนี้นะฮะผืนละ300 บาทก็เรียนเชิญทุกท่านโทรศัพท์สอบถามไปเลยนะฮะนี่คือสีขาว ครับสีขาวเราก็อธิบายฟังว่ายันแต่ละตัวนี้ความหมายคืออะไรนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านสั่งจองได้หรือจะไปที่วัดนะฮะแต่เลือกสีไม่ได้นะเลือกเบอร์ไม่ได้นะฮะครับแล้วแต่ทางวัดเขาจะจัดให้นะฮะครับอันนี้สีขาวคือเป็นสีของ พระเกศพระเกศก็คือผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเรื่องราวของความเรื่องยศตำแหน่งหน้าที่การงานต้องพระเกศคือสีขาวนะฮะครับผืนละ300 บาททุกผืนมีกาวัดแล้วก็จะมีหมายเลขทุกผืนนะฮะจำนวนการสร้างนี่ 9,999 ผืนนะฮะอันนี้สีเหลืองเป็นสีของพระจันทร์ผู้เป็นใหญ่จักรวาลเรื่องกลางคืนเรื่องของความสวยงามความสุขความสบายนะฮะ แล้วก็ความอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะครับตรงกลางจะมีพระประธานก็คือหลวงพ่อโตแล้วลงมาก็จะมีรูปของหลวงพ่อบุญอมตะเถระเทพเจ้าแห่งรุ่มน้ำนครชัยศรีแล้วก็มาหลวงพ่อเพิ่มนะฮะแล้วก็มาหลวงพ่อเจือแล้วก็เป็นยันต่างๆของวัดกลางตำรับของวัดกลางบางแก้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับวันที่18นี่ครับก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์นี่คือมวลสารนะฮะที่จะประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์ในวันที่18ครับเดือนหน้าก็คือกันยายนนะฮะครับก็จะมีพระชัยวัฒน์พิมพ์ชรูดนะฮะของหลวงพ่อบุญนะฮะอันนี้แท้อันนี้เดิมสมัยที่หลวงบุญท่านได้สร้างไว้องค์นี้ก็ราคาปัจจุบันตรงนี้ก็ต้องประมาณ 300,000 บาทแต่ทางวัดนะฮะท่านพระครูสถิตบุญเขตนะฮะหรือท่านพระอาจารย์เล็กเนี่ยเลขาของท่านเจ้าวาดเนี่ยจะนำใส่เป็นชนวนพร้อมกับแผ่นยันแผ่นจานและโลหะธาตุที่เป็นมงคลนะฮะใส่เข้าไปในบ้านวันนั้นท่านไปดูได้เลยเป็นสักขีพยานได้เลยว่าจะนำไปหลอมเพื่อที่จะมาเป็นชนวนในการสร้างเจ้าสัวสี่รุ่นสร้างเขื่อนนะฮะครับนี่คือพระชัยพิมพ์ชรูดแท้ดูง่ายสวยมากนะฮะแล้วก็ยังมีกิ่งตั๊กแตนย้อนยุคสมัยที่หลวงพ่อบุญท่านสร้างไว้บรรจุไว้ที่พระอุโบสถแล้วทางวัดก็เก็บไว้นะฮะอันนี้ก็ราคาไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่า องค์ที่สองไม่เห็นมีเห็นองค์นี้องค์เดียวเป็นเนื้อสำริดแก่ทองนะฮะครับวันนั้นก็จะใส่ในเบ้าเลยพระอาจารย์เล็กหรือท่านเจ้าวาดพระครูสถิตบุญเขตเจ้าวาดวัดกลางบางแก้วบอกต้องใส่เพื่อให้เนื้อของเจ้าสัว รุ่นสร้างเขื่อนเจ้าสัวสี่เนี่ยให้มี เขาเรียกว่ามวลสารของเก่าเยอะๆหน่อยนะฮะครับอันนี้คือกิ่งตะกแตนย้อนยุคเนื้อสำริดแก่ทองคำนะฮะอันนี้ก็จะเป็นพระชัยพร้อมก้านแต่เป็นเนื้อทองคำนะเป็นพระชัยย้อนยุคนะฮะองค์นี้ก็จะใส่อยู่ในเบ้านะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยวันที่ 18 กันยายนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นชนวนเก่าชนวนของเจ้าสัวนะฮะเมื่อปีพ.ศ. 2444 ที่หลวงปู่บุญสร้างแล้วก็ปัจจุบันครับเจ้าสัวเนื้อทองแดงนี่องค์ละล้านกว่าบาทครับพูดให้ฟังแล้วท่านอาจจะไม่เชื่อถ้าท่านไม่เข้ามาสู่วงการนะฮะครับอันนี้ก็จะเป็นย้อนยุคนะฮะปัจจุบันครับก็เหลืออยู่ไม่กี่เท่าไหร่นะฮะทองคำหมดเงินหมดนะฮะเจ้าสัวสี่รุ่นสร้างเขื่อนเนี่ยเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่นะครับโทรศัพท์สอบถาม ผ้ายันต์นะฮะผมเรียนตรงนี้เลยนะผ้ายันต์นี่ครับก่อนถึงวันที่ 18 ผมคิดว่าอย่างละ 9,999 ผืนเนี่ยต้องหมดนะฮะผืนละ 300 บาทโทรศัพท์ไปสั่งจองได้เลยนะฮะหรือจะไปจองได้ที่วัดก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะอันนี้คือชนวนมวลสารที่หลวงปู่บุญนะฮะครับก็อังคารหลวงปู่บุญนะอังเรียกว่า ผงต่างๆนะฮะที่ทางวัดได้เก็บไว้ก็จะเป็นชนวนมวลสารและนี่คือแผ่นยันแผ่นจานที่พระเกจิอาจารย์จานให้ทั่วประเทศก็จะนำหล่อหลอมไม่ว่าจะเป็นแผ่นเงินแผ่นทองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเลขาของเจ้าวาดคือท่านพระครูสถิตบุญเขตนี่คือพระอาจารย์เล็กเป็นเลขาเป็นผู้ที่ประธานดำเนินการทุกอย่างนะฮะนี่คือมวลสารฝ่าจะหาไม่ได้นี่ต้องใช้เวลาเป็นแรมปีและพวกนี้นะมวลสารพวกนี้ก็จะเทร้อมในนำฤกษ์วันที่ 18 เดือนกันยายนทั้งหมดเลยนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านไปร่วมพิธีได้เลยนะฮะนี่คือมวลสารต่างๆนะที่เอามาจากมหามณฑปจะเป็นแผ่นยันแผ่นจานที่หลวงปู่บุญท่านได้ลงอักขระแล้วก็ได้เขียนไว้นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับนี่คือแผ่นจานจากพระเกจิอาจารย์ดังทั่วประเทศนะฮะครับที่ท่านได้เดินสายเดินทางครับนี่คือสมเด็จพระพุทธจารย์ วัดไตรมิตรครับกรรมการมหาเถระสมาคมแล้วก็เป็นเจ้าหน้าหนตะวันออกวันนั้นท่านก็จะมาเป็นประธานนะฮะครับในพิธีเททองหล่อหรือพิธีประธานพิมหาพุทธาภิเษกนะฮะนี่คือสมเด็จพระพุทธจารย์วัดไตรมิตรนี่คือพระพรหมมังคลาจารย์ท่านในคุณธงชัยนะฮะครับก็ท่านก็ จะมาเป็นประธานปลุกเสกนะฮะครับหรือประธานจุดหรือดับเทียนชัยนะฮะครับแล้วแต่ โอกาสนะฮะครับพระพรหมมังคลาจารย์ท่านในคุณธงชัยโด่งดังมากนะฮะเรื่องของผ้ายันต์แพ้ไม่เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะฮะครับทำให้ทีมเลสเตอร์ได้สู่แชมป์นะฮะครับพระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัยนะฮะแล้วก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ต่างๆดังๆอีกหลายองค์นี่คือพระพรหมเวทีเจ้าคณะภาค 15 เจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์นะฮะครับก็จะมาปลุกเสกครับจะมานั่งปกอธิษฐานจิตนี่คือท่านเจ้านะจังหวัดนะฮะจังหวัดนครปฐมนะฮะครับก็จะมาปลุกเสกอธิษฐานจิตนี่คือท่านอาจารย์ช่วยท่านพระครูสถิตบุญญเขตอาจารย์ช่วยเจ้าวาดวัดไตรวัดกลางบางแก้วเป็นประธานจัดสร้างเจ้าสัวสี่รุ่นสร้างเขื่อนนะฮะครับก็ พิธีเททองหล่อหลอมนี่คืออาจารย์ประสานนะอัคโขนะประธานที่ปรึกษาในโครงการเจ้าสัวสี่รุ่นสร้างเขื่อนนะอาจารย์สารนะฮะครับก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆนี่คืออาจารย์พรวัดกลางบางแก้วศิษย์สายของวัดกลางบางแก้วก็จะมานั่งปกอธิษฐานจิตในพิธีเททองหล่อน้ำฤกษ์และพิธีมหาพุทธาภิเษกภายในพระอุโบสถนะฮะครับก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะฮะครับในวันที่ 18 หรือในวันที่นี่คือหลวงพ่อขาวกตะบุญโยวัดสาวชะโงกจังหวัดฉะเชิงเทรานี่คือศิษย์ของ ครับหลวงพ่อเหลือนี่คือหลวงพ่อภูนทรัพย์วัดอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีนะฮะครับนี่ก็คือท่านพระครูเกษมธรรมวงศ์เจ้าวาดวัดประดู่ชิมพีศิษย์หลวงปู่โตะนะฮะนี่คือพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะครับนี่คืออาจารย์แป๊ะ เจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีนี่คือศิษย์สายตรงของวัดกลางบางแก้วตั้งแต่หลวงพ่อเพิ่มมาหลวงพ่อเจือปัจจุบันนะฮะท่านก็ยังห่วงวัดกลางบางแก้วอาจารย์แป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะฮะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะฮะครับนี่คือหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะพระมงคลสุทธิคุณนะฮะครับศิษย์ของหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวครับก็จะมานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะนี่คือหลวงพ่อคงวัดเขากิ้งอายุ90ฝ่าอยู่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะฮะครับ วัดกลางบางแก้วนี้ได้มนมาหมดเลยนะเกจิอาจารย์100 กว่ารูปนะฮะหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อเสือของหลวงพ่อปานศิษย์เอกนะอายุ100 ฝ่านะฮะครับอันนี้หลวงพ่อนัทวัดอ่าวใหญ่จังหวัดตราดโด่งดังมากเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงท่านเจ้าคุณภูลวัด บ้านแพนอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าของตำนานครับตะกรุดดอกไม้ทองครับมาครับมานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับนี่คือหลวงพ่อพรวัดดอนใหญ่หลวงพ่อ พรอวยพรนะฮะวัดดอนยายหอมศิษย์ของหลวงพ่อเงินนะฮะอันนี้หลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่นะฮะศิษย์ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะฮะครับหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่แล้วนี่คือหลวงพ่อหนูวัดไผ่สามเกาะนะฮะครับอยู่จังหวัดราชบุรีครับอันนี้ก็ท่านก็จะมานั่งปกอธิษฐานจิตนี่คือพระอาจารย์อ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะฮะนี่คือพระเกจิอาจารย์ดังๆนี่คืออาจารย์เชยนะฮะศิษย์พุทธคมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับท่านก็จะมานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับนี่คือหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะครับก็นี่คือพระครูสังฆรักษ์วิทยา อาจารย์เล็กนะฮะเลขาของท่านเจ้าวาดเป็นประธานดำเนินงานทั้งหมดเลยนะฮะครับโทรศัพท์สอบถามได้เบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านส่วนผ้ายันต์นะฮะ ครับผ้ายันต์ท่านก็ สั่งจองได้โทรศัพท์ไปเลยนี่เป็นเบอร์ของวัดกลางบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะผืนละ300 บาททั้งหมดมี4สีผ้ายันต์ทั้งหมดจะมีกาของวัดแล้วก็จะมีหมายเลขนะฮะจำนวนการสร้าง 9,999 ผืนครับไม่มีเพิ่มไม่มีเติมครับก็โทรศัพท์สอบถามและวันงานท่านที่มาวันงานก็จะมีผ้ายันต์ผืนเล็กที่จะติดไว้ในพิธีที่จะเป็นของฝันของมงคลให้กับทุกท่านที่มาร่วมในพิธีเททองรอนำฤกษ์ในวันที่ 18 กันยายนครับวันนั้นทีมงานคุยเฟื่องเรื่องพระก็จะไปบันทึกเทปพิธีที่ยิ่งใหญ่พิธีที่เป็นประวัติศาสตร์พิธีที่เป็นตำนานครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ